ผมดร.สุภชัยนาคสุวรรณครับปลัดเทศบาลตำบลลานสกา อดีตปลัดเทศบาล ตำบลท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช พี่น้องครับ สู้ไม่สู้ แบบนี้ครับคือคำเชิดชูที่จะบอกว่าในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการบริหารโรคติดต่อ อันดับแรกคุณต้องกล้า กล้าอะไรครับ กล้าคิด กล้าทำกล้านำและ กล้าเปลี่ยนครับ เทศบาลตำบลท่าศาลาครับ เราเจอสถานการณ์โควิดในอำเภอท่าศาลา เนื่องจากว่าเรามีนักศึกษาจากอิหร่านครับ ติดเชื้อโควิดนะครับ แล้วก็มาอยู่ในเขตอำเภอท่าศาลาก็คือตำบลพอทองนะครับ ซึ่งเป็นตำบลหนึ่งในอำเภอท่าศาลา เราเจอสถานการณ์แบบนี้ ถามว่าเราดีใจไหมครับ ไม่มีใครบอกว่าดีใจครับ มีแต่ตระหนก แต่ข้อสำคัญก็คือว่าในส่วนของตำบลท่าศาลา เราต่อสู้โควิด โดยใช้สถานการณ์นะครับที่เปราะบางมาก เพราะเป็นข่าวของทั่วโลกและเป็นข่าวที่อยู่ในไทม์ไลน์ของประเทศ นั่นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น วิธีการอย่างนี้ครับ เรากล้าประกาศเป็นตำบลปลอดภัยทำไมเรากล้าครับ เพราะอันดับแรกเราดูบริบทพื้นที่ว่าพื้นที่ของอำเภอท่าศาลาและตำบลท่าศาลานั้น เรามี 4 องค์กรหลักและเครือข่ายร่วมคือภาคเอกชนในการ CSR นะครับ ส่วนที่ 2 เราดูอะไรครับ เราดูในส่วนของผู้นำในอำเภอท่าศาลา เรากล้าที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจว่าทุกอย่างเรื่องของโควิด เราจัดการได้เราไม่ได้โม้ครับ และเราจัดการได้จริงๆ ส่วนที่ 3 เราดูอะไรครับ เราดู Innovation ในตำบลท่าศาลาที่เรากล้าประกาศว่าเราเป็นตำบลปลอดภัย Innovation ก็คือสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้น ในส่วนของสาธารณสุข และส่วนที่ชุมชนสร้างขึ้น Innovation ที่ผมจะบอกต่อไปนี้ก็คือแนวคิดที่ชาญฉลาดของคนอำเภอท่าศาลาและตำบลท่าศาลาที่กล้าคิดว่า โดยใช้หลักการแบบมีส่วนร่วม อันดับแรกที่เรากล้าคือ เรากล้าที่จะต่อสู้โควิด เรื่องการไล่ล่าครับ เรากล้าที่จะไล่ล่าโควิด โดยใช้ยุทธการอะไรครับ ลิงลมทำไมต้องใช้คำว่าลิงลมครับ นั่นคือกำลังของลิงลม ลิงลมช่วงกลางวันจะอ่อนล้าครับพักผ่อน แต่ช่วงกลางคืนเขาจะใช้ยุทธศาสตร์ในการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับทำไมลิงลมครับ เราใช้ลิงลมในการกล้าที่จะใช้ยุทธการล้างเมือง Big Cleaning Day ทำความสะอาดในบ้านของตัวเอง ขยับมาที่สาธารณะ เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าบ้านเมืองต้องสะอาด และต่อสู้กับโควิดได้ ส่วนที่ 3 ครับ เรากล้าที่จะจัดองค์กร การจัดองค์กรเราไม่จัดองค์กรแบบราชการครับ เราจัดองค์กรแบบใช้ภาคีเครือข่ายไอ้นี้คือเป็นนวัตกรรมทางความคิดทำไมต้องใช้ภาคีเครือข่ายครับ การจัดองค์กรเนี่ยเราใช้วิธีการจัดองค์กรแบบตอบโต้ครับ เราไม่ใช้แบบตั้งรับ เราใช้ตอบโต้ มันเป็นสงครามเชื้อโรคนะครับ การตอบโต้ตอบโต้แบบไหนครับ ตอบโต้ในเชิงรุกหนึ่งมาตรการในการอะไรครับ ป้องกันตอบโต้ยังไง ป้องกันเนี่ยเราใช้ในการประสานความร่วมมือกับพี่น้องอสม คณะกรรมการชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ใช้ 4 องค์กรหลักเหมือนกันนะครับ ส่วนที่ 2 ครับใช้ในการควบคุม เราอาศัยพี่น้องอสม และสาธารณสุขโรงพยาบาลในการควบคุมโรคติดต่อนะครับ ส่วนที่ 3 ครับ เราใช้อะไรครับ เราใช้วิธีในส่วนของการฟื้นฟู ถามว่าการฟื้นฟูฟื้นฟูยังไงครับ 1. ร่างกายจิตใจและฟื้นฟูหลังจากที่เกิดโควิดในชุมชน รูปแบบที่เกิดขึ้นสำเร็จและทุกที่เอาเป็นตัวอย่างแบบท่าศาลาโมเดล 1. ไล่ล่าโควิดใช้ลิงลม 2 นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือว่าเรากล้าที่จะประกาศแบบ food bank ครับ คงเคยได้ยินคำว่า food bank นั้นหมายถึงคลังอาหาร คลังอาหารมี 2 รูปแบบครับ ส่วนที่ 1 คลังอาหารที่ชุมชนสร้างเอง ครอบครัวสร้างเองนะครับ ส่วนที่ 2 คลังอาหารในชุมชนก็คือตลาดนัด ถามว่าในตลาดนัดเนี่ยผู้นำต้องลงไปทุกที่ไหมครับ ต้องลงทุกที่ครับ นั่นคือเราใช้ยุทธศาสตร์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระยะการต่อสู้โควิดนะครับ มี 3 ระยะ ระยะแรกเนี่ย30 วัน ระยะที่ 2 เราตั้งไว้ 90 วัน ระยะที่ 3 เราตั้งไว้ 120 วัน เรามาดูเม็ดพันธุ์ผักครับว่า ในส่วนที่การขาดสารอาหาร ขาดแหล่งอาหารเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง เราต้องใช้ยุทธวิธีในการต่อสู้แบบนี้ ส่วนที่ 3 ครับ ในเรื่องของอาหารที่เราไม่สามารถออกไปนอกบ้านได้ เราใช้อะไรครับแพนด้าท้องถิ่นครับ คอยส่งอาหารให้กับผู้ที่ลำบากผู้ที่เปราะบางนี่คือวิธีการที่ท่าศาลาโมเดลทำขึ้น เป้าหมายในส่วนของอนาคตนะครับ และก็เป็นรูปแบบก็คือว่าท่าศาลาเรากล้า 1 เป็นตำบลปลอดภัย ส่วนที่ 2 เรากล้าเป็นตำบลแห่งความสุขนะครับ เป็นตำบลแห่งความสุข นี่คือยุทธวิธีในการต่อสู้โควิด และสำเร็จได้ อยากจะฝากพี่น้องท้องถิ่นทุกท่านนะครับ ในส่วนของผู้นำนี่คือในส่วนของการแก้ไขปัญหา และตั้งรับในเรื่องของโรคระบาดติดต่อนะครับ ไม่ว่ารุนแรงหรือไม่รุนแรง เราใช้รูปแบบนี้เป็นท่าศาลาโมเดลขอบคุณมากครับ